นะครับสังเกตนะฮะเห็นไหมข้อเขาจะสั้นๆนี่แสดงว่าเกิดอาการ เกิดอาการขาดสารอาหารนะครับเห็นไหมสั้นนิดเดียวจะตายก็ไม่ตายจะโตก็ไม่โตแต่อยู่นี้แหละนะครับเพราะอะไรเพราะเหมือนคนที่ขาดอาหารขาดโปรตีนขาดสารอาหารแต่พอได้ปุ๋ยเสร็จเรียบร้อยมาดูครับความแตกต่างนะครับช่วงสั้นๆนะครับตอนนี้มาดูตัวที่ได้ปุ๋ยดีๆนะครับ อ่า เห็นไหมฮะตัวนี้ได้ปุ๋ยสม่ำเสมอดีๆฮะ ไหมฮะจากข้อสั้นๆเมื่อกี้เล็กๆพุ่งขึ้นเลยไหมฮะพุ่งพุ่งขึ้นไปพรวดเลยเนี่ย นะเกือบคืบเห็นไหมฮะเป็นคืบเลยเห็นไหมนะครับต้นนี้พร้อมกันนะครับแต่ต้นนี้ไม่ได้ให้อาหารไม่ได้ปุ๋ยเพื่อจะเก็บไว้มาเปรียบเทียบทำคลิปให้ท่านดูนะครับเห็นความแตกต่างนะครับ ครับสวัสดีครับ คลิปนี้นะครับจะนำเสนอนะครับแนะนำกับ เพื่อนๆที่สนใจมะเดื่อฝรั่งทั้งหลายนะครับ เคยไหมครับเจอปัญหาว่าต้นมะเดื่อของเราเนี่ยหรือต้นฟิกของเราเนี่ยในสวนของเรา มันทรงนะฮะคำว่าทรงคืออย่างนี้ครับ มันจะตายก็ไม่ตายจะโตก็ไม่โตข้อมันจะสังเกตอะจะสั้นๆอยู่แค่นี้ไม่พุ่ง นะครับ สาเหตุเป็นเพราะอะไรครับบางท่านอาจจะสงสัยเอ๊ะมันเป็นอะไรถึงเป็นอย่างนี้วันแล้ววันนี้เราจะนะครับสวนผาชมพู จะมีข้อเสนอแนะให้กับพวกที่มีข้อข้องใจนะครับว่าทำไมมะเดื่อฝรั่งเรามัน ไม่โตนะครับมันเป็นอย่างนี้ตลอด อย่างต้นนี้นะครับจะเห็นว่าข้อของมันเนี่ยสั้นๆนะครับข้อสั้นๆ ใบจะแตกยอดจะพุ่งก็ไม่พุ่งอยู่อย่างนี้แหละแต่ก็ไม่ตายแต่ก็ไม่ตายต้นนี้ผมเตรียมไว้นะครับสำหรับที่จะมาทำคลิปนี้โดยเฉพาะนะครับก็คือไม่ใส่ปุ๋ยไม่ใส่ปุ๋ย เพราะ ในคลิปนี้อยากจะบอกวิธีแก้ไขก็คือว่า ต้นนี้นะครับขาดปุ๋ยขาดการบำรุงรักษาที่ดีก็คือขาดปุ๋ยนั่นเองน้ำนะครับจะเห็นว่าดินชุ่มน้ำตลอดแต่ทำไมไม่โตนั่นเป็นเพราะว่าขาดปุ๋ยนะครับ เมื่อเป็นเช่นนี้นะครับเราจะต้องใส่ปุ๋ยให้เขา ทุกวันที่สิบห้านะครับทุกวันที่สิบห้าเนี่ยต้องใส่ปุ๋ยนะครับ ถ้าเขาได้รับปุ๋ยที่สมบูรณ์แล้วเนี่ยยอดเขาจะพุ่งเลยฮะจำไว้เลยนะฮะวันที่ทุกวันที่สิบห้าแต่ถ้าจำไม่ได้ไม่เป็นไรนะครับเพราะว่าเดี๋ยวจะมีคนมาบอกเราเองว่านี้หวยออกพรุ่งนี้หวยออก วันนี้หวยออกจำง่ายๆนะครับเป็นเคล็ดลับว่าวันหวยออก วันหวยออกเป็นวันที่ดังชาวบ้านเขาจะไปซื้อหวยกันแต่เราเป็นวันที่เราต้องใส่ปุ๋ย <laughs> ชาวบ้านไปซื้อหวยแต่เราใส่ปุ๋ยทุกวันที่สิบห้านะครับเอาละมาดูวิธีการใส่ปุ๋ยทำยังไงครับ สูตรนะครับปุ๋ยของเราก็ใช้สูตรสูตรเสมอสิบห้า สิบห้านะครับสิบห้า สิบห้า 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 สามตัวใส่เพียงหนึ่งช้อนชาวิธีการใส่ก็ง่ายๆครับ ทุกสิบห้าวันใส่เลยนะครับโรยรอบๆนะครับโรยรอบกระถางข้างนอกนะครับพยายามอยู่กระถางข้างนอกเพราะว่าอะไรเพราะว่าตอนนี้รากเขาเริ่มชอนชัยออกไปรอบนอกกระถางแล้วนะครับเขาจะหากินบริเวณรอบนอกนี้แต่ไม่มีปุ๋ยไม่มีอาหารเขากินเราก็ต้องเติมให้เขาสักหน่อยนะครับ แค่นี้เองครับหนึ่งช้อนพอ พอวันหวยออกเมื่อไหร่ เขาไปซื้อหวยแต่เราใส่ปุ๋ยนะครับเมื่อท่านใส่อย่างนี้ทุกวันที่สิบห้า รับรองเลยครับแต่ใส่ปุ๋ยแล้วต้องรดน้ำด้วยนะครับเพื่อจะให้ปุ๋ยนี่ละลายซึมลงไปให้รากเขาจะได้ดื่มกินอาหารได้อย่างสมบูรณ์ เมื่อท่านใส่ไปทุกวันที่สิบห้าทุกวันที่สิบห้าท่านสังเกตดูครับการเปลี่ยนแปลงจะให้ดูนะครับต้นนี้คือต้นที่ใส่ประจำ นะครับ เห็นไหมฮะจากข้อสั้นๆ ข้อเขาจะโผล่มาแบบนี้ยาวเห็นไหมความแตกต่างจากข้อสั้นๆกลายเป็นข้อยาวนี่แปลว่าได้รับอาหารที่สมบูรณ์เต็มที่พร้อมที่จะเจริญเติบโตนะครับ ถ้าเป็นคนซื้อหวยก็ นี่ถือว่าถูกนะฮะ ไม่เลขรางวัลที่หนึ่งก็สามตัวแหละอย่างน้อยๆก็สองตัวแหละครับเนี่ยถูกแล้วนะครับเพราะฉะนั้นท่านที่รักทั้งหลายครับแฟนๆมะเดื่อฝรั่งอย่าลืมดูแลเขาให้ดีนะครับเมื่อเราดูแลเขาดีเขาก็จะส่งผลให้ต้นไม้งอกงามแล้วก็ ให้ผลให้เราได้กินอย่างที่เราดูแลเขาดีๆครับสำหรับวัน นี้ก็ต้องขอขอบคุณครับเดี๋ยวโอกาสหน้ามีอะไรดีๆสวนผาชมพูนะครับจะแนะนำให้ท่านเชิญติดตามต่อไปนะครับสวัสดีครับ
Sorry ass D J.